สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าเช้า เช้าก่อไฟหนาว แล้วก็หม้อนึ่ง มีเมนูเด็ดครับเนี่ย เมนูเด็ดแซ่บๆครับ นี่เก็บโหระพามาเนาะ เก็บโหระพามาด้วย โหระพาในสวน แล้วก็ได้ของแซ่บครับ เราเลี้ยงขังไว้ในกระชังเนาะ ขุนไว้ในกระชัง เก็บมา 30 ลูกครับ FC ทุกคน นี่หอยเชอรี่ เก็บมา 30 ลูก นี่นะลูกใหญ่ๆเลย ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวจะลวกก่อนเนาะ ลวกให้มันปากมันอ้า แค่ลวกครับ ไม่ต้องต้ม ถ้าต้มมันจะแข็ง ต้องลวก นี่ ตัวผู้กับตัวเมียจูบกัน ใส่น้ำนิด เก็บมา 30 ลูก มันจะพอได้โกยบ่ ดูมันจะอ้วนไหม เราขังไว้ เลี้ยงไว้ เราเก็บมาตามลำคลอง แล้วก็เอามาขังไว้ในกระชัง ให้มันอ้วนก่อน ไม่รู้ว่าจะอ้วนหรือเปล่า นี่ จะอ้วนหรือผอม เราไม่ได้ให้อาหาร หัวอาหารเลย เราแค่เอาเศษผักตบชวาใส่แค่นั้น ให้มันกิน อย่าให้มันไปกินสารเคมีเนาะ ต้มหรอกครับ น้ำนิดนึง เดือด
ถ่ายรูปเลย
ออก ออก หลบ หลบ
เปิดน้ำ เปิดน้ำเร็วๆ ลุง
ไปครับ เดี๋ยวให้มันเดือดก่อนเนาะ ให้มันปากอ้าก่อน แกะตามันออก นี่ครับ ขอบๆเนี่ย ขอบๆดำๆเนี่ย ขี้มัน ระบบขับถ่ายมัน หรือว่าก้นตูดของมัน ที่มันถ่ายออกข้างหน้า ส่วนนี้ แกะเอาออก ขนาดนี้ แล้วก็ตา ตามันเนี่ย ปาก ตากับปากมัน นี่ เราต้องเอาออก แกะล้างครับ อันนี้แหละครับ FC ทุกคน ปรุงแล้วเนาะ เครื่องปรุงละเสร็จแล้วเนี่ย ได้ยินเสียงเครื่องปั่นไฟเนาะ อยู่ในโรงพยาบาล มะนาว เหนียวบ่ โหระพา ต้นหอม ผักชี อันนี้พริกเกลือครับ ตำพริกกระเทียมเกลือแล้ว แล้วก็ผงชูรส ข้าวคั่ว กะพอดีแล้ว คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ก็เสร็จแล้วครับ FC ทุกคน แค่คลุกเคล้าให้มันผงชูรสกับเกลือให้มันละลายนะ ก้อยหอยเชอรี่ <laughs> นานๆกินทีครับ ทำแบบง่ายๆแบบบ้านๆครับ แค่แกะตา แกะขี้มันออกเนาะ แล้วก็ล้าง แซ่บๆ ดูหน้าคนกิน <laughs> แซ่บๆด้วยกันครับ FC ทุกคน ก้อยหอยเชอรี่ ทำกินเองแบบบ้านๆง่ายๆเนาะ มะนาวสองกีบเลย พอดี ขาดแต่น้ำปลาร้าเนาะ ถ้ามีน้ำปลาร้าต้องใส่ ให้มันหอม กลิ่นปลาร้า เต็มถ้วยพอดีเลย หอยเชอรี่ 30 ลูกเอง ครับผม ก้อยหอยเชอรี่ แซ่บๆแบบบ้านๆง่ายๆ ก้อยหอยเชอรี่ นี่ เชอรี่ลูกใหญ่ๆเลย แซ่บๆ สวัสดีครับ เสร็จแล้วครับ FC ทุกคน นี่ก็มีเมนูเด็ดของเราก็ก้อยหอยเชอรี่ ยำปลากระป๋อง ปลาส้ม อันนี้ก็ป่นปลาดุก กินกับผักแตง กินข้าวด้วยกันครับ FC ทุกคน กับข้าวเช้านี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ เก็บหอยเชอรี่มาขังไว้ เอาไว้กินเวลากิน เวลาอยาก ก็ไปเอาง่าย แซ่บนานๆกินที
ยุเบาๆ ยุ มากินข้าว
ถ่ายหน้าเขาหน่อย เดี๋ยวเขาว่าไม่ได้กิน นี่ไง ก้อยหอยเชอรี่ แซ่บๆ ของมัก ของชอบ ก็ประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ